เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะครับผมไม่ใช่ชั่วนิรันดร์นะ <laughs> อันนี้ไม่ได้บอกทุกคนนะเตือนตัวเองนะครับว่าไม่ให้พูดผิดนะครับโอเควันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับวิธีที่คิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะลอยคอและรอคอยกันมากที่สุดนะครับในเกม Bleach เลยก็ว่าได้นะครับนั่นก็คือวิธีการหาข้าวปั้นนั่นเองครับให้ได้ยังไงเยอะๆต่อวันหรือต่อสัปดาห์นะครับนี่ทำยังไงนะให้มันได้เยอะกว่าชาวบ้านเขาให้มันรีบ reset นะครับให้มันไวกว่าชาวบ้านเขานะครับไม่งั้นเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยไม่พอปั้นจริงๆนะครับเวลก็ช้านะเพราะว่าข้าวปั้นไม่มีนะครับวันนี้เนี่ยผมเลยจะมาสอนวิธีการละกันแต่ก่อนอื่นนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe นะครับและก็หนึ่งกระดิ่งกันด้วยนะครับถ้าใครไม่แจ้งเตือนนะกดยกเลิกแล้วกดใหม่นะฮะมีหลายคนถามผมนะครับว่าเติมเกมร้านไหนดีครับพี่ผมแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยครับ OverTopup นะครับราคาถูกปลอดภัยแน่นอนครับจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายถ้าใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก่อนที่จะไปเริ่มเรื่องของข้าวปั้นเนี่ยเราต้องมาดูที่ระบบพรสวรรค์เบื้องต้นก่อนดีกว่านะครับซึ่งมันจะเชื่อมโยงในการเพิ่มข้าวปั้นตรงนี้นะครับมาเดี๋ยวผมจะสอนนะเนี่ยครับระบบพรสวรรค์เนี่ยหลายคนเนี่ยมองข้ามกันไปเยอะมากๆนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันดีมากๆนะระบบพรสวรรค์เนี่ยมันจะสามารถอัพได้ก็ต่อเมื่อตัวละครนั้นสี่ดาวขึ้นไปนะครับนี่อย่างเช่นเคมปาจิเนี่ยพรสวรรค์เนี่ยใน arena นะครับและศึกแย่งชิงเคมปาจิจะอัพอัตราบล็อกนะครับและอัตราทะลวงของตัวละครทั้งหมดนะครับไม่ใช่แค่ตัวมันตัวเดียวนะครับเนี่ยแต่ละตัวก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปหรือแม้แต่เนี่ยครับเบียคุยะเนี่ยจะดีมากๆตรงที่ว่าทุกๆเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับมันจะแจกลูกแก้วสุ่มหนึ่งอันฟรีๆเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องซื้อนะประหยัดไปเลยสองร้อยสี่สิบเพชรนะครับนี่แล้วถ้าเกิดเราอัพไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหมยันเลเวลห้านะครับเท่ากับว่าเราจะได้ทุกวันเนี่ยวันละหนึ่งชิ้นเลยนะครับหนึ่งเดือนเนี่ยได้สามสิบลูกแก้วสุ่มนะครับเท่ากับเราประหยัดไปเป็นเกือบหมื่นเพชรได้เลยนะครับนี่ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะโอ้โหถือว่าสุดยอดมากนะครับสำหรับเบลคุยานะแต่ต้องหาเศษมาอัพเองนะฮะหรือไม่ก็ต้องรอดูเลยนะครับเนี่ยด่านเจ็ดสิบนะครับโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะครับ หรืออย่างพวกไรงีคูนะครับในเซเลเทนะครับในโหมดไม่ใช่ arena แต่ละตัวมันก็จะแตกต่างกันไปเนี่ยอย่างเช่น รันงีคูร่าง ยู อาร์ นะครับมันก็จะอัพอัตรา damage ของตัวละครชายทั้งหมดนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับถือว่าดีมากๆอันนี้สามดาวปลดล็อกนะครับเราก็ต้องอัพให้ถึงสามดาวนะมันถึงจะปลดล็อกหน้าพรสวรรค์นี้ขึ้นมาได้นะฮะเนี่ยครับแล้วหลายๆคนถามนะครับพี่แล้วตกลงเนี่ยมันเกี่ยวกับข้าวปั้นยังไงพี่มั่วหรือเปล่าพามาดูอะไรเนี่ยนี่ครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับนี่อ่ะอย่างซาโดะนะครับนี่เห็นไหมเห็นอะไรหรือเปล่าครับในพรสวรรค์นะ ถ้าเกิดเราอัพนะครับเห็นไหมทุกชั่วโมงฟื้นฟู stamina หนึ่งแต้มนะครับหรือข้าวปั้นละกันทีละหนึ่งข้าวปั้นนะครับถือว่าน้อยมากๆนะตรงนี้แต่ว่าถ้าเกิดเราอัพนะเห็นไหมเลเวลห้านะครับทุกๆหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราจะ reset ข้าวปั้นนะครับทีละห้าเลยนะครับเพิ่มเข้ามาถึง สี่ถึงห้า เท่าเลยนะครับถือว่าวันหนึ่งเนี่ยได้เพิ่มเยอะมากเป็นร้อยนะครับสิบชั่วโมงห้าสิบวันหนึ่งนี่ร้อยกว่าแล้วนะครับถือว่าได้ค่อนข้างเยอะเลยนะเพิ่มอีกเท่าตัวหูหลายเท่าตัวเลยนะครับแล้วเท่านั้นยังไม่พอนะครับนี่เข้ามาที่คุโรซึจิเนมนะครับเห็นไหมราคาซื้อ stamina สองครั้งแรกต่อวันนะครับลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหนี่ครับแล้วถ้าเกิดสมมุติเราอัพเป็นเลเวลห้านะครับผมมันลด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในสองครั้งแรกนะครับโอ้โหถือว่าดีมากๆนะเดี๋ยวรอผมอัพเป็นสี่ดาวก่อนละกันนะครับนี่ค่ะอีกเจ็ดเศษเท่านั้นนะผมก็จะได้เปิดใช้งานแล้วนะครับเปิดใช้งานเป็นลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมต่อวันเลยนะในสองครั้งแรกนะครับผมถือว่าดีมากๆเลยนะแล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับที่แนะนำนะฮะจะเป็นตัวไหนไปไม่ได้นะนี่เลยครับชูเฮนะครับราคาซื้อทองนะครับสองครั้งแรกต่อวันเนี่ยลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับทองคือตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมสองครั้งแรกเนี่ยมันก็จะลดราคาลงไปนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะเห็นไหมเนี่ยครับถึงเลเวลห้าก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วนะครับสำหรับสองครั้งแรกเราจะได้ฟรีๆเลยนะครับถือว่าค่อนข้างสุดยอดเลยนะเพราะว่าทองนี่มันก็หายากเหมือนกันนะสำหรับตรงนี้นะฮะ <laughs> เนี่ยครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการหาข้าวปั้นเพิ่มนะเห็นไหมทั้งสองตัวเนี่ยตัวหนึ่งฟื้นฟูไวตัวหนึ่งลดราคานะครับก็ถือว่าทำให้เราได้ข้าวปั้นเพิ่มขึ้นแล้วก็ได้ข้าวปั้นที่ถูกลงประหยัดเพชรไปด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถเอาเพชรไปใช้นู่นใช้นี่ได้เยอะขึ้นนะครับแล้วส่วนวิธีนะครับที่ทำยังไงให้ข้าวปั้นเนี่ยใช้งานได้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับทำให้เราเลื่อนเวลแล้วก็เพิ่มพลังเราได้ดีที่สุดคือยังไงนะครับผมนี่เข้าไปที่ต่อสู้ครับแล้วไปที่ด่าน Elite นะครับแนะนำนะครับเข้ามาที่กวาดล้างรวดเร็วตรงนี้ครับผมปุ๊บอ่าพอมาตรงนี้แล้วนะครับให้เราเลือกนะครับพวกเนมนะครับพวกตัวละครนะครับที่พรสวรรค์มันดีๆก่อนนะครับเนี่ยพวกเนมเนี่ยกดกวาดล้างไปเลยครับผมปุ๊บซาโดะนะครับปุ๊บ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นพวก เอส อาร์ เอส เอส อาร์ ทั้งหมดนะครับเนี่ยเห็นไหมปุ๊บอย่างตัวหมานะครับนี่หรือว่าเรนจิปุ๊บอ่าหรือเทสไซนะครับปุ๊บ อ่าประมาณนี้นะครับแล้วที่เหลือเนี่ยเราจะเน้นตัวไหนหรือยังไม่ได้ตัวไหนนะครับก็สามารถมากวาดล้างได้เลยและเพื่อที่เราจะได้เอาเศษพวกเนี่ยไปอัพพรสวรรค์นะครับให้ได้ค่า status พิเศษมาช่วยทีมของเรา ทั้งช่วยเพิ่ม damage ช่วยได้ลูกแก้วฟรีช่วยได้ทองถูกขึ้นช่วยได้ข้าวปั้นฟรีเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับประโยชน์ของการกวาดล้างตรงนี้เนี่ย มันจะช่วยทำให้เราเนี่ยเก็บเศษตัวละครได้เยอะขึ้นเอามาอัพดาวหรือว่าตัวไหนที่ยังไม่ได้เนี่ยเราก็จะได้ตัวนั้นนะครับทำให้ทีมเราเนี่ยบวกพลังทีมได้สูงขึ้นนะครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ยตัวละครทุกตัวมีผลในการเพิ่มพลังทั้งหมดเลยนะครับของทีมเรานะแล้วก็เอาไปลงศึกเคมปาจิด้วยนะครับมันสามารถไปลงได้สิบตัวนะครับก็แนะนำนะครับควรจะมีติดเอาไว้นะครับควรจะมีตัวเยอะๆนะทางไหนสามารถเพิ่มตัวละครของเราได้ก็แนะนำนะครับให้เพิ่มซะนะพลังมันเพิ่มขึ้นเยอะจริงๆนะครับในส่วนของตรงนี้นะนี่ผมพาไปดูที่สุ่มกาชาเลยนะครับ ปุ๊บนี่เห็นไหมหยกอัญเชิญนะเมื่อเช้าผมเพิ่งรับไปเองนะฟรีหนึ่งอันนะครับนี่ เบียคุยะนะครับอีกเจ็ดสิบเอ็ดชั่วโมงสี่สิบเก้านาทีเนี่ยผมจะได้เพิ่มอีกหนึ่งอันนะไม่อ่าถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับเบียคุยะนะตอนนี้ผมก็รออยู่นะครับไม่เวลห้าสิบสักทีนะไปไหนต่อไม่ได้นะครับอัพตัวละครเล่นไปเรื่อยๆอยู่นะครับตอนนี้ <laughs> เออแล้วก็เกือบลืมอีกอันนึงนะครับที่เราจะได้พวกข้าวปั้นฟรีนะครับก็คือพวกกิจกรรมต่างๆนะอย่างเช่นเนี่ยครับกิจกรรมหน้าร้อนนะครับของงินนะเห็นไหมตรงนี้นะครับ login วันที่สามเนี่ยเราก็จะได้นะครับเบนโตะสุดหรูนะครับหลังใช้เนี่ยมันจะได้ข้าวปั้นฟรีห้าสิบอันนะฮะแล้วก็ วันที่สิบเอ็ดนะครับหรือพรุ่งนี้เนี่ยผมก็จะได้อีกห้าสิบข้าวปั้นนะครับอันนี้ไม่ได้สองกล่องเลยนะเป็นหนึ่งร้อยข้าวปั้นเลยนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะอย่าลืมมานั่ง login กันด้วยนะครับเพราะมันได้ฟรีนะครับอ่ะแล้วก็แถมให้อีกหนึ่งอันละกันเคล็ดลับนะโอ้โหคลิปนี้แถมเยอะจริงนะฮะเข้ามาที่ตัวแทนยมทูตนะนี่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะส่วนใครที่รู้แล้วก็ขออภัยด้วยนะครับเนี่ยอย่างสมมติเรากดส่งนะปุ๊บเนี่ยครับมันจะมีค่าอยู่ใช่ไหมครับว่าตัวละครเนี่ยต้องตัว ขอบม่วงนะครับถ้าบวกหนึ่งเนี่ยก็คือขอบม่วงหนึ่งจุดบวกสองก็คือขอบม่วงสองจุดนะครับถ้าไม่มีบวกก็คือขอบม่วงปกติก็คืออย่างเช่นเนี่ยครับซุยฟงหรืออะไรพวกนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้ขอบม่วงเนี่ยอ่ะผมลองกดส่งนะ เนี่ยอย่างเช่นอย่างนี้นะไม่ถึงขอบม่วงที่เขากำหนดนะผมกดส่งปุ๊บมันส่งไม่ได้นะครับแต่ว่าไม่ต้องตกใจไปนะสำหรับบางคนบอกโอ้โหพี่แล้วอย่างบางคนเนี่ยตัวไม่ได้เยอะนะงบน้อยนะไม่ได้ปั้นตัวเยอะขนาดนั้นทำยังไงครับเนี่ยครับแนะนำนะครับกดออกแค่ตัวเดียวพอปุ๊บให้มันเป็นตัวม่วงแค่ตัวเดียวก็พอแล้วนะครับดูนะปุ๊บเนี่ยนะครับอิจิโกะแค่หนึ่งตัวนะที่เป็นตัวม่วงอีกสองตัวไม่ใช่นะครับกดส่งปุ๊บ ได้เหมือนกันนะครับนี่วิธีนี้นะครับบางคนยังไม่รู้นะครับก็ต้องเอาตัวม่วงหมดทุกตัวซึ่งมันเปลืองมากๆนะจริงๆเอาที่มันตามเงื่อนไขแค่ตัวเดียวก็พอส่วนอีกสองตัวเนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้ที่ตรงตามธาตุของมันธาตุของมันที่เขากำหนดเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้โล่สีม่วงอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยแค่เอาธาตุให้ตรงก็พอส่วนที่เขากำหนดเนี่ยเอาแค่ตัวเดียวพอนะครับเนี่ยผมโชว์อีกอันนึงแล้วกันปุ๊บนี่ครับโยรุอิจิม่วงตัวเดียวนะอีกสองตัวผมจะเอาเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับ ดูนะปุ๊บแค่เป็นธาตุโลม่วงนะครับอ่ะแล้วกดส่งปุ๊บอ่ะเห็นไหมได้เหมือนกันเลยนะครับก็ถือว่าเทคนิคตรงนี้นี่นำเอาไปใช้ได้นะครับสำหรับคนแบบตัวละครไม่เยอะนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ